ผึ้งมากินน้ำ
เราผ่านมา ตามดูตัวกินน้ำกันนะ ตามดูตัวกินน้ำ ตามดูตัวกินน้ำกัน
ดูตัวกินน้ำนะครับบินไปทางไหน กินน้ำเสร็จผึ้งก็จะกลับรังนะครับ อากาศร้อนมากเลยวันนี้ ซูมให้ดู
ดูนะบินไปทางไหน
ซูมให้ดู ซูมไปแล้ว
ซูมละ
บินไปบินมามันก็จะผลัดกันมาอย่างนี้เลย มาเป็นกลุ่มอย่างนี้ ลองตามลุ้นกันครับรังใหญ่หรือไม่ใหญ่
รังอยู่แถวไหนเดี๋ยวต้องตาม นะบินไปทางไหนดูด้วยนะมันบินขึ้นแล้วเด่นนะ
อากาศร้อนนะครับ กลับรังนะครับ เป็นสะพานนะครับถนนใหญ่ รถวิ่งไม่ขาดสาย เนี่ยนะครับเป็นฝูงเลยครับ เนี่ยครับบิน ไปด้านที่นู้นนะครับ ผ่านเข้าออกให้ฉลุยเลยครับนู่น ชายป่านี้นะครับ บินเข้าแถวๆนี้เลยครับเดี๋ยวเราไปค้นหากันครับมุดป่ากันครับ
เราตามตัวกินน้ำเข้ามานะคะ ตามหา บินไปทางไหน เราเข้าไปดู ตามหากัน ว่าจะมีรังหรือไม่
ครับ นี่นะครับเรา มุดป่ามาอีกฟากหนึ่งแล้วนะครับ เรามุดป่านี้หาไม่เจอ ยังไม่เจอรังนะครับ เดี๋ยวต้องหาต่อ
เดี๋ยวไปดูอีกป่าหนึ่ง
คือมีแต่น้ำเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวดูอีกเผื่อผึ้งจะบินเตลิดไปนะครับ ครับ มีตัวบินข้ามหัวนะครับบินทะลุป่า แสดงว่าผึ้งเตลิดไป ทางด้านที่นู้นนะครับ บินไปด้านนู้นนะครับต้องไปค้นหาในป่ากกตรงนู้น แป๊บนึงครับเดี๋ยวลองค้นหาแป๊บนึง ครับตอนนี้เรามาดูป่ากก ค้นหาแล้วนะครับ นี่นะครับ เจอรังแล้วครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า นู่นนะครับอยู่ในพงนะครับต่ำๆเอง เจอแล้วครับ เนี่ยมาทางนี้ มาแล้วครับ วันนี้มีตากล้องมาช่วยถ่ายด้วยนะครับ นี่นะครับรัง ตัวเข้าออก ตัวเข้าออกเยอะครับ เจอแล้วครับ ใหญ่พอดูครับ จะแตกแล้วนะครับ จะแตกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่าครับ ยัง ตัวกินน้ำอยู่
เรา มาดูนะคะวันนี้อากาศมันร้อนค่ะ อากาศมันร้อนผึ้งมันกระพือปีก มันกระพือปีก เพื่อที่จะให้รังมันเย็น มันกระพือปีกเห็นไหมคะ กระพือปีก วันนี้เราก็ทำครบเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาตีมิ้มกัน
ครบง่ายๆนะครับ
ทำแบบง่ายๆวัสดุก็หาได้ตามท้องที่เลย ทำง่ายๆเลยค่ะมา
ครับ ลุยกันครับ
ไฟติดแล้วน่ะ เหยียบ เพราะว่ามันแรงด้วย ต้องระวังไฟป่าด้วยนะคะ มันแรงอากาศมันร้อนมาก เราทำเสร็จเราก็ต้องดูความเรียบร้อยด้วย
มือหุ้มเยอะ ระวังไฟ ตรงนี้แห้งแล้งด้วย ครับเดี๋ยวตัดให้ดูกัน จะตอบแล้ว เราจะเปิดท่อให้ดู
วันนี้รังใหญ่พอสมควรนะคะวันนี้ มิ้น เราตามตัวกินน้ำมานะคะเพราะว่าเดินหาหลายรอบแล้วไม่เจอ พอตามตัวกินน้ำเห็นเลย ก็อยู่ห่างจากจุดกินน้ำก็ไม่ไกลเท่าไหร่
ประมาณ300 เมตร
แต่ว่า มันก็ป่ามันรก แล้วก็อยู่ต่ำมากเลย มิ้ม รังนี้อยู่ต่ำมากเลย หาดูกันชัดๆ ดูว่าหัวน้ำใช่ไหม
เนี่ยนะครับ นี่มาถ่ายทางเขาไหม มาถ่ายทางนี้มุมนี้
ชัดๆอยู่ตรงนี้
นี่อ่ะ เข้ามาตรงนี้ เนี่ย นี่มายืนตรงนี้ มันจะเห็นด้านตรง ใหญ่พอดูนะครับ
ไหนไม่สวยเราก็เอาออก อันนี้รังให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ ให้ดูกันชัดๆเลย หัวน้ำเต็มเลยค่ะ หัวน้ำเต็มเลยรังใหญ่ด้วยตัวนี้ ถือว่าใหญ่นะ
นี่มายืนอยู่ทางเขาเนี่ยมันจะตรงเลยนะ
สวยมากเลยค่ะ
ดูเด้อ ดูกล้องแล้วเดินอยู่ไหมกล้อง ถ่ายไปหลายๆช็อต
ดูกันชัดๆนะคะ นี่ หัวน้ำเต็ม รังนี้ใหญ่พอสมควรเลย เดี๋ยวตัด ลงมาแล้วนะคะ อยู่ต่ำๆเลย ยังไม่สูงเลย ถ้าเราไม่ตามหัวน้ำเดี๋ยวตัด ลงมาแล้วนะคะ อยู่ต่ำๆเลย ยังไม่สูงเลย ถ้าเราไม่ตามหัวน้ำก็ไม่เจอ เพราะมัน อยู่ในพุ่มแบบแรงมาก ไม่คิดว่ามิ้มจะมาอยู่นะคะเนี่ย
ขยายรังต่อไม่ได้นะครับ ถ้าขยายรังได้คงใหญ่กว่าเดิม ตัดไม้ชมกันข้างนอกครับชัดๆเลย หัวน้ำสวยครับ โอ้ย
รังนี้มันใหญ่ มันใหญ่แล้วหัวน้ำมันเยอะหนักขาดเลย ไม่เป็นไร เอาออก
เกาะแน่นเลยนะครับโอ้ยหัวน้ำ ถุงอยู่ไหนเนาะ